ดูจากกลุ่มหลายๆกลุ่มนะช่างติดตั้งเครื่องชาร์จรถไฟฟ้าเขาก็มาลดราคาใส่กันแข่งกันเรื่องการลดราคาแต่บางคนก็ แปดพันบ้างบางคนก็ เก้าพัน บ้างแต่ไม่บอกเลยว่าสเปคของมีอะไรบ้างไม่รู้ว่าให้สายไฟยี่ห้ออะไรกับลูกค้าบ้างแบบนั้นน่ะเราไม่ทำเรานะวงจรที่สองเราบอกอย่างชัดเจนหนึ่งแพ็กเกจของเรามีอะไรเรามีสองแพ็กเกจเรามี เอ บี บี เรามี Schneider อย่างแพ็กเกจ เอ บี บี ของเราเรามี Consumer เอ บี บี เรามี Breaker เอ บี บี เรามีสายไฟสายไฟอะไรสายไฟยี่ห้อยาสกิแท่งกาวก็คือว่าลูกค้าจ่ายครั้งเดียวจบไม่ต้องไปทำไปแล้วต้องไปลุ้นว่าสายไฟยี่ห้ออะไรผมจะพูดถึงเรื่องสายไฟสายไฟนะยาสกิกับไม่ใช่ยาสกิขนาดของทองแดงอ่ะมันคนละเรื่องกันเลยขนาดทองแดงมันมันเล็กมากๆเนี่ยมันทำให้สายไฟร้อนแล้วมีโอกาสเกิดไฟไหม้ในตัวบ้านเนี่ยสูงมากอันนี้ต้องคำนึงดีๆต้องดูดีๆอย่างของผมนะผมขายเซต เอ บี บี หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย Schneider หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย แตกต่างกันยังไงแตกต่างกันเกี่ยวเรื่อง consumer consumer ของ Schneider เป็นเหล็กพอเป็นเหล็กอะต้นทุนในการผลิตของเขาอะราคาค่อนข้างสูงของ Schneider เลยทำให้ราคาเขาสูงกว่าเลยทำให้มันบวกราคาเพิ่มมาตรงส่วนนี้ลูกค้าซื้อกับเราไปลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยเรื่องที่จะไม่ได้คุณภาพเราอะเลือกของดีให้กับลูกค้า พอดีเจ็บคอขอกินตะขาบก่อนตะขาบไม่ใช่ตะขาบตัวนึงตะขาบเม็ด